ไก่ตะกร้าครับ เป็นอาหารว่างออเดิร์ฟ เราก็เอาไก่ที่เราหมักเครื่อง ไว้เรียบร้อยแล้ว ลงไปทอดในกระทะ น้ำมันที่ร้อน จนเหลืองกรอบ ได้ที่แล้ว เราก็ตัก ออก ให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ก่อนครับ แล้วเราก็ไปทอดมันฝรั่ง ให้เหลืองกรอบ แล้วก็ตัก ให้สะเด็ดน้ำ พักไว้ก่อน ให้เย็น
เกลือเกลือ ใส่เกลือด้วย
เราก็ ตักไก่ ใส่ภาชนะ ตะกร้าตะแกรงอะไรก็ได้ครับ เสิร์ฟพร้อมกับ มายองเนส เป็นอาหารว่าง ทานเล่นครับ รองท้อง สำหรับ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ก็โอเคครับ